ขอพระเจ้าเป็นแขนขอพระเจ้าเป็นขาขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับเราแล้วก็ขอให้พระเจ้าเป็นความรอดให้กับเราในยามที่เราทุกข์ยากลำบากเป็นความรอดเป็นทางรอดเป็นทางออกให้กับเราอ่ะแล้วในพระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบสามข้ามไปข้อที่สิบสามบอกว่าเจ้าผู้อยู่ไกลฟังสิว่าเราได้ทำอะไรเจ้าผู้อยู่ใกล้จงรับรู้เรื่องกำลังของเราโอ้โหอันนี้พระเจ้าแบบหนุนใจแล้วมากเลยคือไม่ว่าเราจะอยู่ไกลหรือไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้อ่ะ พระเจ้าอ่ะอยู่ใกล้ๆเราเสมอนั่นแหละและพระเจ้าบอกกับเราว่า เวลาที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าอ่ะให้คอยฟังพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทำอะไรแล้วก็คอยดูคอยรับรู้ถึงสิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำในชีวิตของเราและแน่นอนในหัวข้อที่สามที่เราจะอธิษฐานไปด้วยกันก็คือว่าเราทุกคนต้องการกำลังถูกไหมคะเราต้องการกำลังที่มาจากพระเจ้าอ่ะในยามที่เราเหน็ดเหนื่อยในยามที่เราอ่อนแอในยามที่เราท้อแท้อ่ะเราต้องการการชาร์จแบตในฝ่ายวิญญาณดังนั้นวันนี้เราจะอธิษฐานด้วยกันในสถานนมัสการของพระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงประทานกำลังให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นแขนเป็นขาให้กับข้าพระองค์เป็นความรอดให้กับข้าพระองค์แล้วก็เป็นกำลังให้กับข้าพระองค์และให้เราเพียรรอคอยและจับตาดูว่าพระเจ้าองค์นี้จะทรงทำอะไรในชีวิตของเราอธิษฐานด้วยกันนะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่วงเวลานี้ที่ถ้อยคำพระวจนะของพระเจ้าได้หนุนน้ำใจคนของพระองค์ในยามที่เราทุกข์เมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราวิงวอนกับพระเจ้าและเมื่อเราตั้งใจที่จะรอคอยการช่วยกู้การช่วยเหลือที่มาจากพระองค์สิ่งที่พระองค์จะทรงกระทำในชีวิตของเราพระเจ้าอาจจะไม่ได้เอาความทุกข์ยากหรือไม่ได้เอาปัญหาออกไปจากชีวิตของเราแต่พระเจ้าเลือกที่จะประทานกำลังของพระองค์ในชีวิตของเราแทนพระเจ้าเลือกที่จะสร้างชีวิตของเราให้เข้มแข็งขึ้นพอในการที่จะต่อสู้กับปัญหาความทุกข์ยากและสถานการณ์แย่ๆที่เกิดขึ้นข้าพระองค์อธิษฐานให้กำลังและความงดงามความสง่างามในสถานนมัสการของพระองค์ไหลลงมาในบรรดาประชากรของพระเจ้าในตัวของข้าพระองค์และในบรรดาพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังอธิษฐานหลายคนที่กำลังอ่อนแรงหลายคนที่กำลังอ่อนล้าหลายคนที่กำลังของเขาถดถอยหลายคนที่กำลังของเขาหมดไปแล้วเราอธิษฐานขอพระเจ้าได้ทรงประทานกำลังเสริมจากสวรรคสถานของพระเจ้าเหนือชีวิตของพวกเขาขอพระเจ้าองค์นี้จะเป็นแขนเป็นขาให้กับเราในยามเช้าเวลาที่เรารู้สึกว่าเรากำลังล้มและเราไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เวลาที่เราหมดแรงเวลาที่เราไม่มีกำลังของตัวเองขอพระเจ้าได้ทรงเป็นกำลังให้กับข้าพระองค์และขอให้พระเจ้าอ่ะเป็นความรอดเป็นทางรอดเป็นทางออกให้กับเราในยามที่เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ